โอ้
ยัง มายัง
พ่อใหญ่ฮิโน่
เออ
ปลาดุกเจ้าคือมีแต่ตัวใหญ่ๆคันข่อยตกลงไปนี่มันสิบ่กินข่อยบ่ฮึ
โอ้ยเรียบร้อยโดนแล้วมึงหูบ่ก่อนที่กูจะมาเลี้ยงปลาดุกนี่กูเลี้ยงอีหยังมาก่อน
เจ้าเลี้ยงหยัง
เลี้ยงแค่
เลี้ยงแค่
แม่นที่พี่
โอ
นี่แต่ห้าวนี่
้
พักหลังๆมาก็เลยเศร้าเลี้ยงว่า
เป็นหยังคือเศร้าเลี้ยง
บ่เศร้าเลี้ยงยังไงฝรั่งตกลงนี่เนาะ
ฝรั่งตกลงนี่
เออแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ฝรั่งตกลงบ่อนี่กูเศร้าเลี้ยงเลย
เว้ย
ใจบ่ดีเลย
เป็นตาย้านได้ล่ะ
โอ้เศร้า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 บ่ บ่นั่นอันตรายโพด
ฝรั่งตกลงไปนี่มันสวบเลยบ่
ก็บ่สวบเลยล่ะ
มันกัดแขนบ่
บ่
มันกินขาบ่
บ่
เอา แล้วตกลงไปแล้วมันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
มันก็บ่เป็นหยังแล้วมันก็เสือมันก็เปียกซื่อๆนี่แล้วเขี่ยใส่จังสิมากินฝรั่งเอานี่
เอาอีแขมันก็ต้องกินคนกิน ฝรั่งตัว
บ่แล้วแค่ใส่สิกินผลไม้เดี๋ยวนี้ไหม นี่นี่ไหม
แค่กินผลไม้เว้ย ว้าวเดี๋ยวนี้นะ บักสีดานั่นบ่
เออบักฝรั่งบักสีดาไหม
โอ้ยพ่อใหญ่นี่ ก็บอกว่าอีแขกินบักสีดาไปจังสิแหม่
เอามาตกลงนี้เนาะ
โอ้ย
มันก็บ่เป็นหยังไรมันก็เปียกซื่อๆได้ล่ะ สาเหตุแต่เศร้าเลี้ยงมันมันกินหลาย
เกลือโรดปลานั่นเกลือไปเลยอีแข
ฟาดโกฟาดโกอย่าเรียกฟาดโก ฟังให้บ่อยนะ
เห็นหน้ากันใส่โลด ส่งถึงบ้านพะนะ
เออ อ่ามันก็น่ายิ้มแต่ว่าหมดไปสามถุงล่ะ กูจะไม่ได้กลับไปเลี้ยงแขกคือเขาสบอนนี่ โอ้ พวกสัตว์น้ำนี่ก็กินหลายแต่ว่า